ก้อน Dragon ขออีกคำถามหนึ่ง ตัวไหนที่หนูคิดว่าเก่งที่สุดอะถ้าส่งลงไปเนี่ย โอกาสได้แต้มแบบ 80%อะแน่
ก็มีอยู่สองตัวนะ
ๆ
ก็วิสล็อต
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
960 บอล
อ๋อ
แล้วก็โกเลมล็อก combo ที่ทางเบเบเขาแนะนำมาเลย 770โลแฟลต
สองตัวนี้ก็คือส่งไปนี่โอกาสได้แต้มแน่นอน 80%เลยอันไหนโชว์ให้เพื่อนดูดิสองตัวไหน อีกรอบหนึ่งโชว์ช้าๆค้างไว้เลย ตั้งไว้ที่มือ
อันนี้มัน
โอ้ยสองตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ ส่งลงไปนี่ 80%แน่นอนครับ แล้วต้องเป็นเซต combo นี้ด้วย
เย่
เนี่ยว้าวโอเค
อันนี้ไปดูช่องคนอื่นมา
เฮ้ยโอเค โอเค
อันนี้ไปได้จากทางเบ
ก็ลองไปเลือกเล่นกันดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ